โอเคค่ะ สวัสดีนะ โอเค ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขอโทษนะ เราจะมาเล่นกัน นี่ เราอยู่กับใคร พี่เจน เราอยู่กับพี่เจนค่ะตอนนี้ เราอยู่กับพี่เจนนะ พี่เจนเป็นแขกรับเชิญจาก ที่อื่นนะ โอเค เราก็อยู่กับพี่เจน เราชื่อเจนนะโอเค ฮัลโหลแล้ว โอเค พาไป let's go ไปไหนพี่เจนพาไปเลย พาไปเลยค่ะพี่เจน โอเค พาไปเลยค่ะ อันนี้เขา ไปไหนของเขา อ๋อกฎของเซิร์ฟเวอร์นะ ก็จะมี 1 ห้ามหยาบคาย 2 ห้ามสร้างความรำคาญปั่นป่วน 3 ห้ามด่าแอดมิน ขอปิดแป๊บ 4 ห้ามแฮกได้ทั้งสิ้น ใดๆทั้งสิ้น ห้ามใช้ mod นะ ทุกคนควรเชื่อฟังแอดมินทุกคน 7 ห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่น กฎมีอีกที่กลุ่มนะครับ 20 ข้อ Oh my god Facebook LINE แล้วก็ YouTube โอเค ไปพี่พาไปต่อเลยค่ะ ไป ประมาณนี้ จะมาไล่ วิธี นี่ จุดต่ำ แล้วก็ จุดสูงสุดมุมทะแยง แล้วก็นี่ เพื่อซื้อพื้นที่ โอเค ต่อมาเป็น อันนี้ 1 ดูคำสั่งต่างๆ ดูเงินในตัว จะจ่ายเงินให้คนอื่น แล้วก็ ดูคนมีเงินเยอะที่สุด แล้วก็อะไรไม่รู้ แล้วก็ TP อย่างเช่นเราจะ TP เราจะ TP ไปหาคนนี้นะ แล้วก็พิมพ์ตาม ครับ TP ANA เขาไปตรงอื่นแล้วนะ ไปตรงนู้นแล้วเรา TP ลืม อย่างนี้ครับ TP ครับ TP ANA นะ แล้วรอจนกว่าเขาจะหลับ นี่ ถ้าสมมติเขา TP มาหาเรา เราก็รับอย่างนี้ นี่ โอเค เขารับแล้ว นี่ พี่พาไปต่อ โอสูง ก็คือเขารับนะ ไปต่อไม่กลัว ไปเลยพี่ อยู่ไหนอ่ะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ0 บาทเหรอ โอ้โห0 บาทหมดเลย โอ้ดีขอซื้อนี้นะ อันหนึ่ง แล้วนะ เออทำไมไม่ได้อ่ะ ไม่มีตังค์ เอาได้แล้วอันหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นของฟรี อ๋อ
ค่ะ
เขาเป็นของฟรีนะ โอเค ส่วนอันนี้ ของฟรีอีกแล้วใช่ไหม อันนี้ก็ของฟรี นี่ตรงนี้ไม่ต้องสังเกตนะ อย่า Kitty มีแฟนเลยเพราะไม่มี อ่ะ เราไปตามพี่เขาต่อ พี่เขาไปเร็วมากเลยค่ะเลย อันนี้คือเขาเจนนะ ย้ำอีกครั้ง อ่ะ ไป เชอร่าพี่ป้า let's go อันนี้คือ <gasps> โอ้โห
อันนี้
วางไว้ตรงนี้นะ เป็นสีขาวก็เห็นอยู่ อันนี้ไม่รู้คืออะไร แล้วก็เป็นแกะบล็อกสีต่างๆ ส่วนอันนี้เป็น อาหาร potato เค้ก อะไรไม่รู้ เมลอน แล้วก็แครอท มีทอง มีเหล็ก มีเพชร โอเค ถัดไป โอเคค่ะ พอเราไปเถอะ อันนี้เป็นเซิร์ฟ โอ้โห อลังการมาก เราขี้เกียจถือดาบ ไปเลย โอเค ไป ไป อันนี้อีกแล้วเหรอ ไปไหนคะ เอออยากรู้ ถ้าเรายังก็ได้ เป็น3ประตู อันนี้จะเป็น ดาว ส่วนนี้เป็นอะไรคะ อันนี้ ไปเอาไปตามพี่เขาสีเหลืองสีเหลือง ว้าว โอ้โหโอ้โห เกือบไปแล้ว อันไหน อันนี้ใช่ไหม โอเค อ้าว คลิปแล้ว ไปคนละทางกับพี่เขา เป็นไง จนได้ หลงกับพี่เขาแล้ว อยู่สปาครับ สปา โอเคเราจะพยายามแนะนำตัวอีกทีนะ เราดูกันหมดแล้ว อ่ะ ว้าว เราก็ อะไรดี ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดาดา